ปรับใจยังไงบ้างครับ
ถ้าในแง่การปรับตัวปรับใจเนี่ยก็ควรจะยึดเรื่องพุทธชยันตีเป็นหลักนะฮะว่าในฐานะที่เมืองไทยเป็นเมืองพุทธพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่เนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยควรจะใช้ทุนทางสังคมคือพุทธศาสนาให้มากกว่าที่เป็นอยู่คือหมายว่าในแง่ กระบวนการจัดการการดำเนินชีวิตควรจะอยู่บนฐานของความรู้ในทางพุทธศาสนาให้มาก ในการทำดังกล่าวเนี่ยในส่วนของสำนักงานส่งเสริมธรรมจริยธรรมวัดสะเกษเองร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้มีโครงการที่ชื่อว่าโครงการ 84 พรรษา 84 องค์กรพัฒนาด้วยธรรมะพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตื่นรู้คือเน้นเอาธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ OD Organization Development ในเรื่องของ HRD Human Resource Development
ในการพัฒนาองค์กรกับพัฒนาบุคคล
ที่อยู่บนฐาน ใช่ก่อนพัฒนาบุคคลพัฒนาองค์กรโดยอยู่บนฐานของพระพุทธศาสนาเช่นเรื่อง
ครับ ครับ
KM เรื่องการจัดการความรู้หรือ knowledge management เนี่ยพระเจ้าทรงใช้มาก่อนแล้วในสมัยพุทธกาลมีชื่อว่าอะไรยกตัวอย่างว่า KM มีเรื่อง best practice ความเป็นเลิศในด้านนั้นๆพระเจ้าก็มีการตั้งเอตทัคคะคือใครเป็นเลิศด้านไหนก็เรียนรู้ยกย่องคนดีแล้วก็ชวนคนอื่นๆไปเรียนรู้จากคนดีคนนั้นซึ่งอันนี้ก็คือกระบวนการสื่อสารความดีนั่นเอง
ครับ โอ้น่าสนใจนะครับผมเชื่อว่าพุทธศาสนิกชนหลายท่านอาจจะไม่ได้รู้ซึ้ง
ใช่ครับ
ฟังท่านอาจารย์พูดสั้นๆเนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษในปัจจุบันหลายๆอย่างเนี่ย
เชิญพร
ก็คือมีรากฐานมาจากหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น
เชิญพร
นะครับ ในสิ่งที่เป็นพื้นฐานของคนนั้นเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะรู้อะไรบ้างครับในส่วนที่รู้สติหรือรู้ในสิ่งที่เราควรจะเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ในแง่ของเบื้องต้นก่อนละกันในแง่ของการดำรงอยู่ด้วยดีเป็นธรรมพื้นฐานของมนุษย์ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของศีล
ครับ
ที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นไม่ลักของของคนอื่นไม่ไปละเมิดคนรักของคนอื่นไม่โกหก บิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆแล้วก็ไม่เสพสุราสิ่งเสพติดที่ทำลายสติสัมปชัญญะทำให้เกิดความมึนเมาอันนี้น่าจะเป็นเบื้องต้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสมัยก่อนผมเด็กๆผมได้เรียนคำว่าเบญจธรรม
เจริญพร
ซึ่งในข้อสุดท้ายเนี่ยที่ผมคิดว่าทำให้เรามีสตินะครับ
ใช่ครับ
การที่มีสตินั้นก็คือไม่เอาอะไรในสิ่งที่ทำให้เราขาดสติลงไป
เจริญพร
สุราก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ในท่านพลอากาศเอกวีรวิทย์ได้ถามเรื่องของเบญจธรรมนะครับมัน
ครับ
คู่กันจริงๆเหมือนกับเป็นกลไกด้านบวกกับกลไกด้านลบ
ครับ
ด้านลบในที่นี้หมายถึงว่าการปฏิเสธการห้ามห้ามโน่นห้ามนี่ก็คือศีลห้าตั้งแต่ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ไปจนถึงสุดท้ายห้ามดื่มสุราเสพสิ่งเสพติดแต่ส่วน เบญจธรรมเนี่ยเป็นกลไกเชิงบวกคือหมายความว่าทำให้เรามีคุณธรรมบางอย่างซึ่งป้องกันเป็นภูมิคุ้มกันตัวเองเช่นข้อแรกก็เรื่องของเมตตากรุณาข้อที่2ก็เรื่องของ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบจะได้ไม่ไปลักทรัพย์คนอื่นเขาข้อที่3ก็เรื่องสทารสันโดษการยินดีในภรรยาของตนข้อที่4ก็เรื่องสัจจะเมื่อยึดถือสัจจะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการโกหกและข้อสุดท้ายก็คือเรื่องสติอย่างที่ท่านพระกติวิรวิทย์ว่านั่นคือเมื่อเรามีสติแล้วเราก็จะไม่ไปเลือกเสพในสิ่งที่มันจะทำลายสติของตัวเราเองและสติของสังคมด้วย
จริงๆแล้วเรื่องของสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราขาดสติในหลายอย่างนะครับบางครั้งก็โลภะโทสะโมหะก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วสิ่งที่เราไปเติมให้ก็คือแอลกอฮอล์หรือสุรานะครับ
เจริญพร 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 เจริญพร
คงต้องถามคุณประหยัดนิดนึงว่าในเรื่องของการดื่มสุราสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือปัจจุบันเนี้ย พื้นที่ทางสังคมของเราเนี่ยถูกลุกคืบด้วยธุรกิจสุรามากขึ้นผ่านการโฆษณา
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านการขายโดยที่ประเทศไทยเนี่ย มีใบอนุญาตจำหน่ายสุรานะครับประมาณ5ล้านกว่าใบ นะครับซึ่ง มันเยอะมากจนแม้แต่เด็กบางคนเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาเพียงแค่7นาทีสามารถที่จะไปซื้อสุราได้เลย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้สังคมไทยเนี่ยกำลังถูกปกคลุมด้วย ความมืดมิดของอบายมุขก็คือเรื่องของสุราเป็นหลัก ร้านทั้งหลายร้านเนี่ยเวลาเขาคุยกันนะฮะอย่างชนบทเนี่ยเวลาเขาจะขายของเนี่ย อันดับต้นๆที่ได้คือการขายสุราเพราะกำไรเยอะ ซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็นปัญหาสังคมเพราะว่าเด็กเนี่ย เข้าถึงสุราง่าย
ครับ
กว่า แม้เราจะป้องกันยังไงก็ตามแต่ว่าเขาก็มีโทรศัพท์มีมอเตอร์ไซค์มีซึกแซกหลายอย่างเขาเข้าถึงสุราได้ง่ายอันนี้คือปัญหาที่เรากำลังมองอยู่ว่าตอนนี้ เยาวชนเนี่ยกำลังกลายเป็น เขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายใหม่ของธุรกิจสุราครับ
นี่ในส่วนนี้เนี่ยก็คงต้องกลับมาเรียนถามพระคุณเจ้านิดนะครับว่า เราจะทำอย่างไรให้ <coughs> คนไม่หลงไปในทางที่รู้สึกว่ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆจากการดื่มสุราหลายคนบอกว่า ดื่มเหล้าแก้เครียดบ้างกำลังกลุ้มก็เลยดื่มเหล้าในลักษณะพวกนี้ครับที่
เจริญพร
ท่านอาจารย์มองว่าสังคมไทยจะปรับตัวอย่างไรโดยถือโอกาสของพุทธชยันตีนะครับ
ถ้าว่าตามหลักพุทธชยันตีก็น่าจะต้องยึดหลักสำคัญที่พระเจ้าตรัสรู้นะฮะแล้วก็ประกาศออกมาคือเรื่องของอริยมรรคมีองค์8ทางอันประเสริฐ8ประการซึ่งเริ่มต้นเนี่ยสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องด้านหนึ่งเนี่ยต้องชวนคนในสังคมไทยนะฮะมาปรับทัศนคติให้ถูกต้องก่อนต่อให้มีท่าทีมุมมองที่ถูกต้องต่อเรื่องของสุราคือบางคนมองว่าดื่มเพื่อเข้าสังคมดื่มแล้วทำให้คลายเครียดซึ่ง อันนั้นเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นด้วยผลร้ายระยะยาวคือทำให้ตัวเราเป็นคนที่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกในการสร้างความสุขให้กับตัวเองและในการสร้างความสุขนั้นเนี่ยกลับกลาย